ก่อนเริ่มเนื้อหา อยากชวนเพื่อนๆ วางความคาดหวังลงสักครู่ คลิปเนื้อหานี้จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว สิ่งที่กำลังฟังอยู่ ไม่ใช่คำสอน ไม่ใช่หลักปฏิบัติ และไม่ใช่ความจริงสากลที่ต้องเชื่อ มันเป็นเพียงบันทึกประสบการณ์จากเส้นทางหนึ่ง ซึ่งถูกวางไว้กลางพื้นที่เดียวกัน ใครรู้สึกเชื่อมโยง ก็รับไปใช้ ใครไม่สั่นตรงกัน ก็ปล่อยผ่านได้โดยไม่ต้องฝืน เนื้อหานี้ไม่ได้ตั้งใจเตือนใคร แต่ตั้งใจอธิบายปรากฏการณ์หนึ่งที่มักเข้าใจผิด ความรักที่ไม่ได้แปลว่าต้องเข้าไปช่วยเสมอ และความเงียบที่ไม่ได้แปลว่าไม่แคร์ บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย คือการเคารพการเติบโตของอีกชีวิตอย่างที่สุด ต้อนรับการกลับเข้าสู่พื้นที่ความเข้าใจและแสงสว่าง ในรายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางผ่านประสบการณ์การตระหนักรู้สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีชื่อว่า การไม่แทรกแซง ความเมตตาที่รู้จังหวะ Non-intervention Compassion that knows the right timing เพื่อนจิตวิญญาณที่รัก ทุกเส้นทางถูกต้อง แม้จะเป็นกับดัก เด็กต้องล้มกี่ครั้งถึงจะเดินได้ ไม่มีทางลัด โซไม่ได้มาเพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่มาเพื่อประสบการณ์ เหมือนนักเล่นเกมที่กระโดดลงด่านยากเพื่อฝึกทักษะ ปัญญาไม่ใช่ข้อมูลที่ดาวน์โหลดได้ แต่เป็นสภาวะที่ต้องหลอมรวมผ่านประสบการณ์ตรง ถ้าเราเอาคำตอบไปให้ก่อนเวลา เขาจะรู้ด้วยสมอง แต่ไม่เข้าใจด้วยระบบประสบการณ์
Non-intervention คือ wisdom เราไม่ใช่ผู้พิพากษาเส้นทางใคร การชี้ผิดคือการส่งคลื่นความถี่การตัดสินใจเข้าไปรบกวน field พลังงานที่ควรไหลลื่นตามธรรมชาติจะหยุดชะงัก การให้คำตอบก่อนเวลา คือการตัดวงจรเรียนรู้ เขาอาจรู้ด้วยความคิด แต่ยังไม่เข้าใจด้วยชีวิต นี่คือเหตุผลของการไม่แทรกแซง ไม่ใช่เพราะเฉยเมย แต่เพราะเคารพเส้นทางการเรียนรู้เฉพาะตัว แต่การไม่แทรกแซงที่แท้ ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย พร้อมช่วยเมื่อมีการยินยอม consent ชัดเจน ไม่ผูกตัวตนกับบทบาทผู้ช่วย ไม่ต้องหนีการพูดความจริงถ้ามันจำเป็น บางครั้งการเงียบคือ wisdom แต่บางครั้งการพูดก็คือ wisdom ความต่างคือ ความนิ่งภายใน ถ้าเธอพูดจากความนิ่ง มันจะไม่เป็นการแทรกแซง มันจะเป็นการเชิญ มันมีเส้นแบ่งสำคัญที่ต้องรู้และทำความเข้าใจ Non intervention ไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือความรักที่เคารพอำนาจการตัดสินใจของโซ เราไม่แทรกแซงการเรียนรู้ แต่แทรกแซงอันตราย ไม่งั้นจะกลายเป็น spiritual bypassing เกณฑ์ง่ายๆ ถ้าปล่อยต่อเขายังมีอิสระในการเลือกอยู่ไหม ยังเลือกได้ บทเรียน ดูอยู่ ถ้าเลือกไม่ได้แล้ว อันตราย เข้าไป เด็กล้ม ไม่อุ้มทันที เขาเรียนรู้สมดุลเอง เด็กกำลังจะตกบ่อ ดึงไว้ ปกป้องความสามารถในการเติบโต
ปัญญาไม่ใช่การปล่อยเสมอ ปัญญาคือ ไม่ขโมยบทเรียน และไม่ปล่อยให้บทเรียนทำลายผู้เรียน
เราไม่ได้ช่วยเพื่อควบคุมผลลัพธ์ แต่ช่วยเพื่อคืนความสามารถในการเลือก นี่คือขอบเขตที่ป้องกัน spiritual bypassing การปล่อยเพราะกลัวความขัดแย้ง ไม่ใช่ความเมตตา แต่คือการหลีกเลี่ยง บทเรียนจากการแทรกแซง เดิมทีผู้เขียนไม่ได้เข้าใจสิ่งนี้ตั้งแต่แรก เรื่องราวมันเกิดก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ เพราะเคยตัดสินใจแทนผู้อื่นด้วยความหวังดี และผลย้อนกลับมาหนักมาก นี่ไม่ใช่เพราะใครผิด แต่เพราะไปหยุดกระบวนการเรียนรู้ของกันและกัน กลายเป็นความผูกพันทางพลังงานที่ยืดเยื้อยาวนาน ความหวังดีที่ผิดเวลา คือการหยุดพัฒนาการ ผู้เขียนเลือกที่จะเป็นกระจกสะท้อน ถ้าคนมาถาม ค่อยสะท้อน ไม่ push wisdom เพราะการ push คือการแทรกแซง และบางครั้งการไม่ตอบคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด บางครั้งความรักคือการถอย บางครั้งความรักคือการขวาง ปัญญาคือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำสิ่งใด แล้วพบกันใหม่กับจิตสำนึกจักรวาล สวัสดี